สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะแนะนำอาหารสุขภาพช่วงโควิด ไม่ได้ออกไปไหน ก็เลยทำปลาซาบะ แล้วก็อบด้วยซอสโรยพริกไทย โดยเอาไส้ออกเรียบร้อยล้างสะอาดนะคะ อบด้วยไฟอ่อนๆจนสุก ก่อนอบก็บั้ง บั้งให้เป็นรอย จะได้สุกง่ายนะคะ เอาแครอทลงไปอบด้วย ส่วนข้าวก็เป็นข้าว ข้าวหอมมะลิ แช่ใส่น้ำดอกอัญชันในการหุงไปด้วยนะคะ น้ำจิ้มปลาซาบะก็น้ำจิ้มซีฟู้ดธรรมดานะคะ มีกระเทียมเจ็ดกีบพริกสิบเม็ด ตำตำตำแล้วก็ปรุงรสน้ำตาล น้ำปลา เปรี้ยวหวานแล้วก็มะนาวนะคะ มีขิงดองอีกสามชิ้น ดองเอง ดองด้วยน้ำส้มสายชู ห้า ห้าถึงเจ็ดวันก็กินได้นะคะ ใส่เกลือนิดหน่อยในการดอง อาหารวันนี้ก็ง่ายๆ ช่วงโควิด แยกกันนั่งกินคนละชุดนะคะ ผลไม้ก็ส้มและกล้วยน้ำว้าสุก กล้วยน้ำว้านี่ปลูกเอง ปลูกเองนะคะ จากสวน สำหรับคลิปนี้ ข้าวข้าวก็นาตัวเองนะคะ ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะคะ แนะนำอาหารง่ายๆ คิดถ้าใครคิดไม่ออกว่าจะทานอะไร ปลาซาบะจากห้างบิ๊กโลตัสตัวละสิบสองบาท เอามาอบซอส แล้วก็ทำน้ำจิ้มแซ่บๆ ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ